อยากจะถามพี่น้องหน่อยว่า คุณเคยขอพระพรจากพระเจ้าไหม และบางทีเราขอพรจากพระเจ้า แล้วบางทีเราก็อยากจะขอพรใหญ่ๆแต่รู้ตัวไหมบางครั้งเราขอพรใหญ่ แต่คำถามคือคุณรับมือกับสิ่งที่พระเจ้าจะให้ได้ไหมพี่น้องจะสามารถ manage จัดการสิ่งที่พระเจ้าให้เราได้จริงไหม สมมติว่ามีคนหนึ่ง ให้เงิน3คนคนละล้าน คนแรกเอาเงิน1 ล้านไปลงทุน คนที่สองเอาไปกินหรู ทุกวัน ส่วนคนที่สาม เอาไปเล่นหวย พี่นะครับคนแรกเอาไปลงทุนคนที่สองกินหรูทุกวันคนที่สามเอาไปเล่นหวย ผมอยากจะถามหน่อยคุณคิดว่าพระเจ้าจะเพิ่มให้กับใคร แน่นอน พระเจ้าคงจะเพิ่มให้กับคนที่ เอาไปทำให้มันเป็นประโยชน์ นั้นความจริงคือว่าพระเจ้าไม่ให้สิ่งที่คุณขอ แต่พระเจ้าให้สิ่งที่คุณ จัดการหรือบริหารได้ แล้วถ้าเกิดพี่น้องจัดการสิ่งที่ปัจจุบันนี้มีอยู่ไม่ค่อยดี ต่อให้พระเจ้าให้มากขึ้น มันก็จะหายไปเหมือนเดิม เพราะคุณ manage ไม่ได้ ให้มากี่ครั้งจะหายไปทุกครั้ง เพราะเราไม่สามารถ จะรับมือมันได้ แต่ถ้าเกิดพี่น้องจัดการดีและพระเจ้าเห็นว่าคุณไว้ใจได้ ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะเพิ่มให้แก่เราอย่างน่าอัศจรรย์ใจ อาเมนเลยไหมอาเมน ดังนั้นหัวข้อในวันนี้คือ จัดการได้พระเจ้าก็ให้เพิ่มได้ ในทุกด้านของชีวิต อยากมีสุขภาพดีแล้วพระเจ้าสุขภาพที่ดีมาแต่ถ้าคุณจัดการไม่ได้ไปเมาเหมือนเดิมนะไปกินอาหาร ที่มันไม่สุกไม่สะอาดในไม่ช้าสุขภาพคุณก็แย่กว่าเดิม พระเจ้าให้เงินคุณมาแต่ว่าคุณเองเป็นคนที่ทำไมครับพี่น้องไม่สามารถจัดการได้คุณเอาไปเล่นหวยคุณไม่รู้จักบริหารจัดการคุณฟุ่มเฟือยหรือคุณเองไม่รอบคอบในการใช้จ่ายในไม่ช้าเงินที่ได้มาก็หมดอยู่ดีดังนั้นพระเจ้าจะให้สิ่งที่คุณทำไมครับพี่น้อง manage ได้ ดังนั้นหัวข้อในวันนี้ จัดการได้พระเจ้าก็ให้เพิ่มได้ดังนั้นให้เรามาดูบทเรียน เรื่องการบริหารจัดการจากคำสอนของพระเยซูพระเยซูสอนเรื่องนี้ยังไงบ้าง ให้เรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันจากมัทธิวบทที่25ข้อ14ถึง30และอาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบเหมือนชายคนหนึ่งจะออกเดินทางจึงเรียกอะไรครับคนรับใช้มามอบหมายทรัพย์สินให้ดูแลเขาใช้เงินคนหนึ่งกี่ตะลัน5ตะลันอีกคนหนึ่งกี่ตะลัน2แล้วก็1สังเกตตามอะไรครับพี่น้องตามความสามารถพูดง่ายๆมีบางอย่างกำหนดขนาดของสิ่งที่คุณจะได้นั่นคืออะไรความสามารถอยากมีตำแหน่งสูงๆอะไรเป็นตัวกำหนดอยากจะมีบริษัทใหญ่ๆอะไรเป็นตัวกำหนด จากพระคัมภีร์ตอนนี้ในมุมตามพระคัมภีร์ตอนนี้สิ่งที่มีบทบาทอย่างมากคืออะไรครับพี่น้องคือความสามารถคุณดังนั้นพี่น้องครับทุกคนคุณต้องสนใจตัวเองนิดหนึ่งนะครับพี่น้องในมุมของความเป็นจริงนะพี่น้องว่าคุณกำลังเพ้อเจ้อหรือเปล่าที่คุณเองอยากจะได้นู่นได้นี่ได้นั่นแต่ไม่มาดูตัวเองเลยว่าตัวเองต้องพัฒนาหรือ improve อะไรบ้าง เพื่อจะ พร้อมรองรับสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือสิ่งที่คุณขอให้พระเจ้าประทานให้อะไรต่อคนที่ได้รับ5ตะลันนำไปอะไรนำไปลงทุนทำไมทันทีโอ้บางคนนี่อยากจะเห็นชีวิตเจริญก้าวหน้าแต่เฉื่อยจะมัดญาติเลยยืดยาดเนิบนาบอ้อยอิงผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆอยากจะมีบางอย่างมากกว่าเดิมแต่ไม่ทำให้ตัวเองนะครับพร้อมในการดูแล สิ่งที่มากกว่าเดิมได้ ดังนั้นคนนี้ได้มา5พระคัมภีร์บอกลงทุนทันทีเลย งั้นพูดพร้อมกันทันทีอ่านต่อนำลงทุนทันทีและทำไมครับได้กำไรมาอีก5ที่แรกได้5แล้วเอาไปลงทุนได้มาอีกเท่าไหร่ฮะ ได้อีก5โอ้เท่าตัวอ่านต่อคนที่รับ2ตะลันก็เช่นกันหมายความว่าเช่นกันคือไปทำเหมือนกันลงทุนทันทีไปทำเหมือนกันแล้วผลที่ต่อมาคืออะไรครับพี่น้องผลที่ต่อมาคือ เขาก็ได้กำไรมาอีกใช่ไหมฮะ2ตะลันส่วนคนที่ได้รับตะลันเดียวไปขุดหลุม บางครั้งคนที่น้อยมักจะรู้สึกน้อยใจแล้วก็ไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ แต่ลืมไปว่า เกณฑ์ในการพิจารณาในการให้ เรารับผิดชอบและดูแล อิงอะไรครับพี่น้องความสามารถที่เราเองจะรับมือกับบทบาท ที่พระเจ้าให้หรือสิ่งที่พระเจ้าให้อ่านต่ออีกนานหลังจากนั้นแสดงว่าทำไมเจ้านายให้เวลาวันนี้พี่น้องครับพระเจ้าให้เวลาเราให้เวลาเราที่เราจะนำเอาสิ่งที่พระเจ้าให้แก่เรามานำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์พระเจ้าให้เวลา อ่านต่อหลังจากนั้นนายก็กลับมาและสะสางบัญชีพูดง่ายๆพระเจ้าจะมาไล่เบี้ยเราสะสางบัญชีกับใครกับคนรับใช้และพวกเราเป็นคนรับใช้ของพระเจ้าแล้ววันหนึ่งพระเจ้าจะมาไล่เบี้ยแล้วพี่น้องครับไล่เบี้ยอะไรไล่เบี้ยว่าเราทำอะไรกับสิ่งที่พระเจ้าให้เรามา แล้วคุณมาดูว่าพระเจ้าคาดหวังอะไรคนที่ได้รับ5ตะลันนำอีกทำไมครับ5ตะลันมาเรียนว่ายังไง นายเจ้าข้าท่านให้ไว้5ตะลันดูเถิดข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก5พระเจ้า ทีแรกลูกเชื่อพระเจ้าคนเดียว แล้วก็ลูกก็รับใช้พระเจ้า เดี๋ยวนี้ มาเจอพระองค์ลูกนำอีก5คนมาเชื่อพระเจ้า หรือบางคนบอกว่าพระเจ้าตอนแรกในครอบครัวเชื่อคนเดียวแต่หลังจากที่เดินตามพระเจ้าเดี๋ยวนี้ทั้งครอบครัวทั้งตระกูลบวกทั้งเพื่อนฝูงมาเชื่อพระเจ้ากัน20คนโอ้โหพี่น้องคุณรายงานเต็มปากเต็มคำสิ่งที่พระเจ้าให้มาคุณเอาไปออกเกิดผลอ่านต่อ จากนั้นทำไมเจ้านายของเขาตอบว่าดีมากเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมากมาร่วมยินดีในความสุขกับนายของเจ้าเถิดโอ้โหนายชมและคุณรู้ป่ะสิ่งที่คุณต้องการเวลาคุณเจอพระเจ้านะ คุณต้องการคำนี้ well done ดีมาก เจ้าเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์ เจ้าสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยเราให้เจ้าดูแลสิ่งที่มันมากขึ้นใหญ่ขึ้น พี่น้องที่รักของผมความซื่อสัตย์ ไม่ได้หมายความว่าคุณทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆเป็นประจำเป็นประจำเป็นประจำ เหมือนเดิมๆเดิมๆแบบยาวนานถึงเรียกว่าซื่อสัตย์อาจจะเป็นเสี้ยวหนึ่ง แต่ความซื่อสัตย์ในสายพระเนตรของพระเจ้ามันรวมถึงคุณทำแบบนั้นจริงแต่ว่ามันรวมถึงว่ามันเกิดดอกออกผลเจริญขึ้นมากกว่าเดิมมากแค่ไหน นั่นคือความซื่อสัตย์และสังเกตคนที่สองก็มา คนที่ได้รับ2 ตะลันก็มาเรียนว่านายเจ้าข้าท่านได้ให้ไว้2 ตะลันดูเถิดข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกทำไมครับพี่น้อง2 ตะลันแล้วนายบอกว่าไงเหมือนกันเลยเจ้านายของเขาตอบว่าดีมากเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมากมาร่วมยินดีในความสุขกับนายของเจ้าเถิดคุณเชื่อไหมว่าพระเจ้าสนใจไม่ใช่แค่เพียงผิวเผินพระเจ้าสนใจ การเกิดผลของเรา ดังนั้นคุณอย่าคิดว่าชีวิตของคุณเองไปเรื่อยๆมาเรียงๆแล้วก็พระเจ้า happy พระเจ้าพอใจไม่พระเจ้าสนใจว่าชีวิตคุณเองเกิดผล แค่ไหน พูดง่ายๆพระเจ้าสร้างเรามาทั้งทีพระเจ้าไม่อยากเห็นคุณเองเป็นคนที่ไร้คุณภาพ พระเจ้าอยากเห็นเราเป็นคนรับผิดชอบต่อสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ในแต่ละด้านแต่ละด้านและนำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์เป็นพรกับคนอื่นๆเขาจากนั้นสังเกตนะครับพี่น้องอ่านต่อแล้วคนที่ได้รับตะลันเดียวมาเรียนว่านายเจ้าข้าข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนใจแข็งซึ่งเก็บเกี่ยวสิ่งที่ท่านไม่ได้เพาะปลูกดูดิยังมาว่านายอีกเหน็บนายนะคุณรู้ป่ะคนบางคนที่ปกติชีวิตไม่ค่อยเกิดผลส่วนมากปากไม่ค่อยดีที่ผมบอกแล้วได้มาตะลันหนึ่งแล้วทำอะไรป่ะไม่ทำเลยแล้วก็ตำหนินายนะนายนะก็เนี่ยนายเป็นคนใจแข็งนายเป็นคนนิสัยไม่ดีเท่าไหร่ว่างั้นเถอะคล้ายๆงั้นนิสัยไม่ดีเชิงตำหนิหน่อยๆสังเกตไหมและรวบรวมผลที่ท่านไม่ได้หว่านข้าพเจ้าทำไมแล้วนี่แก้ตัวข้าพเจ้ากลัวนี่ข้ออ้างที่จริงไม่ได้กลัวที่จริงขี้เกียจจึงเอาเงินไปทำไมเอาไปซ่อนไว้ในดินดูเถิดนี่คือเงินของท่านที่ให้มายังไงคืนเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย แม้แต่นิดเดียวจากนั้นมาดูการตอบสนองของนายบ้างเจ้านายของเขาตอบว่าไอ้บ่าวเลวแสนขี้เกียจเจ้าก็รู้ว่าเราเก็บเกี่ยวสิ่งที่เราไม่ได้เพาะปลูกและรวบรวมผลที่เราไม่ได้หว่านฉะนั้นแล้วก็น่าจะเอาเงินของเราไปทำไมครับพี่น้องไปฝากธนาคารไว้เพื่อเวลาที่เรากลับมาเราจะได้เงินคืนพร้อมดอกเบี้ยด้วยจงริบเงิน1 ตะลันไปให้คนที่มี10 ตะลันเพราะทุกคนที่มีจะได้รับเพิ่มและเขาจะมีเหลือเฟือส่วนผู้ที่ไม่มีแม้ที่เขามีอยู่ก็จะถูกริบไปจากเขาโยนไอ้บ่าวไร้ค่าคนนั้นออกไปที่มืดข้างนอกที่ซึ่งจะมีการร่ำไห้และขบเคี้ยวเคี้ยวฟันดังนั้นบทเรียนที่เรารับจากการบริหารจัดการจากคำสอนของพระเยซูคืออะไรหนึ่งคือพระเจ้าให้ไม่เท่ากัน แต่ให้ตามความสามารถในการบริหารพระคัมภีร์บอกว่าตามความสามารถของแต่ละคน เห็นไหมครับพี่น้องดังนั้นทำไมถึงให้ไม่เท่ากันเพราะว่านายรู้ว่าแต่ละคนมีความสามารถไม่เท่ากันดังนั้นแต่ละคนมีไม่เท่ากันเป็นเรื่องธรรมดาพระเจ้าให้ นะตามสิ่งที่คุณจัดการได้ไม่ใช่ให้ตามสิ่งที่คุณอยากได้ เอาอีกครั้งนะครับพี่น้องพระเจ้าให้ตามสิ่งที่คุณสามารถจัดการได้ ไม่ใช่ให้ตามสิ่งที่คุณอยากได้ต่อให้คุณอยากได้แต่ถ้าคุณจัดการไม่ได้คุณก็ไม่ได้หรือถ้าได้เดี๋ยวก็หายหมดและประการที่สองคนที่บริหารได้ดีจะได้รับมากขึ้นสังเกตพระคัมภีร์บอกว่าอีกนานหลังจากนั้นนายก็ กลับมาและสะสางบัญชีกับคนใช้แล้วก็มารายงานคนที่5 ตะลันกลายเป็น10พระเจ้าทำไมครับชมเขาได้รับคำชมเชยและได้รับความรับผิดชอบมากขึ้นได้รับโอกาสมากขึ้นได้รับบทบาทมากขึ้นส่วนคนได้2 ตะลันเป็น4ก็ได้รับการขยายเหมือนกันและชมว่าไงดีมากเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแล ของมากพี่น้องผมจะให้คำนิยามของการบริหารจัดการหรือ management ว่าคืออะไร management คืออย่างนี้การบริหารจัดการคือการใช้ทรัพย์สินและทรัพยากรของผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพอย่างมีประสิทธิผลอย่างถูกต้องและทันเวลาตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับมอบหมายโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มตามความคาดหวังของนายหรือของเจ้าของนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่านะผู้จัดการที่ดีเนี่ย จะต้องเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่เขาได้รับมาเสมอ การบริหารจัดการที่ดีพิสูจน์ได้จากมูลค่าเพิ่ม ทีแรกที่คุณได้มามันมีมูลค่าเท่านี้แต่พอคุณมาบริหารจัดการโอ้โหมูลค่ามันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นและมันก็เพิ่มขึ้นพูดง่ายๆคุณทำให้เขาดีขึ้นและก็ดีขึ้นและก็ดีขึ้นแล้ววันนี้ผมเองอยากให้พี่น้องลองประเมินตัวคุณเองด้วยเหมือนกันว่า เป็นยังไงบ้าง และผมเชื่อว่าอะไรครับพี่น้อง หลายคนที่อยู่ที่นี่คุณเป็นคนที่นะจัดการได้ยอดเยี่ยมมากๆเพราะเมื่อมานั่งดูแล้วมีหลายอย่างเพิ่มพูนขึ้นในแต่ละด้านของชีวิตของคุณในด้านครอบครัวก็ดีในด้านสุขภาพก็ดีในด้านการงานก็ดีด้านการรับใช้ก็ดีผมหวังว่ามีหลายๆด้านที่เมื่อมองดูแล้วอ๋อพระเจ้ามันทวีคูณขึ้นมันเจริญขึ้นมันก้าวหน้าขึ้นมันเกิดดอกออกผลมากขึ้นเพื่อพระนามของพระเจ้าให้เราผมให้กับพระเจ้าด้วยกัน เอาแล้วประการที่3คนที่ไม่บริหารอะไรเลยจะสูญเสียสิ่งที่มีอยู่ พระคัมภีร์บอกว่าคนที่ทำกำไรเพิ่มขึ้นได้รับคำชมและได้รางวัลแต่คนที่เอา1 ตะลันไปฝังดินไม่ใช่แค่ไม่ได้เพิ่ม แต่ถูกตำหนิอย่างรุนแรงว่าไอ้บ่าวเลวแสนขี้เกียจ พี่น้องครับหากพระเจ้ามอบบางสิ่งให้เราแต่คุณทำให้มันสูญเสียมูลค่านั่นคือความชั่วร้าย หากคุณไม่ได้เพิ่มพูนสิ่งที่พระเจ้ามอบให้นะนั่นคือความล้มเหลวในการบริหารจัดการพระเยซูตรัสว่าอย่างน้อยที่สุดเจ้าควรจะเอาไปฝากธนาคารเพื่อจะได้ดอกเบี้ยซึ่งหมายความว่าถ้าคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ได้รับเพิ่มพูนขึ้นอย่างน้อยที่สุดคุณก็ควรให้มันทำงานเพื่อคุณและนั่นคือ management และพระคัมภีร์บอกว่าไงจงริบเงิน1 ตะลันนี้ไปให้คนที่มี10 ตะลัน พี่นะครับนอกจากโดนตำหนิได้ไม่พอยังโดนริบคืนด้วยและพระเยซูบอกชัดเจนว่าแม้สิ่งที่มีอยู่ทำไมครับพี่น้องแม้สิ่งที่มีอยู่ก็จะถูกเอาไปให้คนที่บริหารได้ดีกว่าผมจะบอกให้พี่น้องว่าในที่สุดวันหนึ่ง คุณจะเจอประเทศไทยเรายังไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างแต่จะมีบางช่วงหรืออาจจะเกิดขึ้นวันไหนมงไหนไม่รู้คือเศรษฐกิจอาจจะตกต่ำและหลายคนอาจจะตกงานผมให้พระคำของพระเจ้าวันนี้เป็นฐานในชีวิตพี่น้องนะแล้วคุณต้องเริ่มคิดตั้งแต่วันนี้เพราะคุณไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราบ้างแต่คำถามสำคัญคือว่าวันนี้คุณได้เพิ่มคุณค่าให้กับงานของตนหรือเปล่าที่ทำอยู่ เพราะเราอยู่ในบริษัทนี้เพราะเราอยู่ในที่ทำงานนี้เราทำให้ที่นี่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เราทำให้ที่นี่ดีขึ้นเราทำที่นี่ได้รับประโยชน์ขึ้นเพราะเราอยู่ ในที่ปัจจุบันมากน้อยแค่ไหน คุณเป็นคนที่มีค่าถึงขนาดว่าคุณจะเป็นคนสุดท้ายที่เขาจะคิดถึงเรื่องการให้ออกหรือเปล่าหรือคุณจะเป็นคนแรกเวลามีการ lay off ชื่อคุณลอยมาก่อนเพื่อนเลยไอ้คนนี้ get out ออกเป็นคนแรก หรือคุณจะเป็นคนสุดท้ายเขาให้คนอื่นไปก่อนคนอื่นไปก่อนมาถึงคิวคุณโอ้โหเขาคิดหนักเลยนายก่ายหน้าผากนอนไม่หลับโอ้ยคนนี้ ปล่อยไปไม่ได้จริงคนนี้ต้องเก็บไว้ คนนี้ถึงเกษียณแล้วก็ยังไม่อยากให้ออกเลยต้องให้ทำต่อออกไม่ได้เด็ดขาดเพราะเขามีค่ามากๆเขาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ทำงานมากๆแต่ในวันนี้ขอพระเจ้าช่วยคุณที่คุณเองจะเป็นพระพรประการที่4คนที่ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยพระเจ้าจะให้ มากขึ้นดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่างี้คนที่ไว้ใจได้ในสิ่งเล็กน้อยก็ไว้ใจได้ในสิ่งใหญ่ด้วยและคนที่ไม่สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยก็ไม่สัตย์ซื่อในสิ่งใหญ่ด้วยดังนั้นถ้าไว้ใจในการจัดการกับทรัพย์สมบัติฝ่ายโลกไม่ได้ใครจะไว้ใจมอบทรัพย์สมบัติอันแท้จริงให้ท่านดูแลเล่าและพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้และถ้าไว้ใจดูแลทรัพย์สมบัติของคนอื่นไม่ได้ใครจะมอบทรัพย์สมบัติให้เป็นของท่านเล่า พี่น้องครับหลายๆคนที่อยู่ที่นี่คุณจะไม่มีทางก้าวหน้าเลยถ้าเกิดคุณไม่สามารถเอาชนะเรื่องความซื่อสัตย์ได้ไม่ว่าคุณจะไปจับอะไรก็ตามไปแตะอะไรก็ตามมันจะไม่มีทางเจริญเลยเพราะพระเจ้าสัญญาไว้แล้วพระเจ้าบอกไว้แล้วว่าถ้าเจ้าซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กไม่ได้ เจ้าจะซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่ไม่ได้เหมือนกันและถ้าเราไม่ดูแลทรัพย์สมบัติของคนอื่นหรือดูแลทรัพย์สมบัติของคนอื่นไม่ได้ คุณก็จะไม่มีโอกาสได้ดูแลสมบัติที่พระเจ้าให้กับคุณเองดังนั้นในวันนี้พี่น้องครับใครบ้างอยากให้พระเจ้าอวยพรให้คุณมีมากขึ้นยกมือขึ้นหน่อย ถ้าไว้ใจในการจัดการกับทรัพย์สมบัติฝ่ายโลกไม่ได้ใครบ้างใช้ทรัพย์สมบัติอันแท้จริงแก่เรา นี่ผมอยากบอกให้พี่น้องเห็นภาพอันนี้บางคนนะครับพี่น้องเช่าบ้านคนอื่นเขาอยู่ถ้าคุณดูแลบ้านเช่าของ ที่คุณเช่าอยู่ บ้านของคุณเนี่ย มีตารางเมตรแค่เพียง32ตารางเมตร แล้วคุณสามารถทำให้ห้องนั้นกลายเป็นที่ทิ้งขยะอ่อนนุชได้เนี่ยท่านพี่น้อง ผมเชื่อว่าคุณเองไม่เหมาะที่คุณเองจะมีบ้านหลังใหญ่เท่าไหร่เพราะคุณจะไปสร้างความเหม็นให้กับทั้งหมู่บ้าน ห้องเดียวเล็กๆคุณยังดูไม่ได้คุณจะไปดูบ้าน5ห้องนอนได้ยังไง ดังนั้นหลายๆคนคุณต้องอยู่บ้านเช่าต่อไปเรื่อยๆ เพราะคุณจะไม่ได้รับ blessing ที่คุณเองจะไปมีบ้านใหญ่กว่านั้นเพราะคุณไม่รู้จักดูแลสิ่งที่มีอยู่ อย่างดีเยี่ยม เมื่อวันสองวันนี้อาจารย์วีนาเล่าให้ฟังเรามีห้องเล็กๆให้คนเช่า พอเป็นค่านมอาเชอร์นะ <laughs> แล้วก็ปรากฏว่า คนเช่า เขาก็ มาแจ้งออก คนใหม่ก็จะมาเช่าต่อ ซึ่งปกติเวลาคนเก่าออกคนใหม่จะมาอาจจะมีนายแกต้องไปทำความสะอาดแต่ว่าหลังจากแกไปเสร็จแกกลับมาแกยิ้มแย้มเบิกบานใจผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าโอ้โหนี่เป็นผู้เช่ารายแรก ที่เวลาออกจากห้องเช่ามันเนียบมากๆกระจกปิ้งหมดพื้นสะอาดมากเข้าไปทึ่งอึ้งไปเลยว่าโอ้โหทำไมทำซะดีแล้วเนียบขนาดนั้น คุยไปคุยมาคุยมาคุยไปคุณรู้ไหมคนเช่าเป็นใครเขาเป็น CEO เจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งแต่เวลาออกไปเขาบอกให้ทีมงานเขามาช่วยคลีนให้และนอกจากคลีนให้เขายังบอกว่างี้ถ้าเกิดสมมติว่าตรงไหนไม่สะอาดช่วยบอกด้วยนะเดี๋ยวจะส่งให้ไปคลีนใหม่ พี่น้องครับไม่น่าแปลกใจเขาเป็น CEO ไม่น่าแปลกใจที่เขาก้าวหน้าไม่น่าแปลกใจที่เขาเองเนี่ยเหมือนกับได้ดูแลอะไรที่ใหญ่ขึ้นเพราะเมื่อเราเองสามารถดูแลของคนอื่นได้ คุณก็จะดูแลของตัวเองได้ดีขึ้นดังนั้นวันนี้อะไรที่พระเจ้าคุณดูแลกรุณาดูแลดีๆถ้าเกิดคุณดูแลดีๆ คุณมีโอกาสดูแล อะไรที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้